กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนนะคะสืบเนื่องจากการประชุมวางแผนกำหนดมาตรการการเปิดประเทศเมื่อวันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีการหารืออีกหลายครั้งนะคะจากหน่วยงานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องก็มีการนำเสนอข้อสรุปให้ท่านนายกรัฐมนตรีลงนามนะคะเมื่อวานนี้และก็มีการประกาศพรกฉุกเฉินเป็นฉบับที่ สามสิบหก ค่ะวันนี้จะนำเรียนในรายละเอียดโดยเฉพาะประเด็นสำคัญนะคะก็คือรายชื่อประเทศที่ได้ผ่านการพิจารณาจากที่ประชุมรวมทั้งมาตรการการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักรนะคะจะขอเริ่มที่ข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่ สามสิบหก นะคะ สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สิบเก้า นะคะในประเทศไทยมีแนวโน้มสถานการณ์ดีขึ้นคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะคะรัฐบาลเห็นว่ามีความจำเป็นต้องมีการฟื้นฟูประเทศเพื่อประโยชน์ด้านการใช้ชีวิตความเป็นอยู่และด้านเศรษฐกิจแก่ประชาชนในเบื้องต้นจึงเห็นให้มีการเปิดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวเพื่อเป็นปัจจัยเอื้อให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศได้มากขึ้นอันจะเป็นประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจการจ้างงานในภาพรวมของประเทศค่ะโดยเฉพาะยิ่งภาคธุรกิจท่องเที่ยวและภาคธุรกิจบริการที่เกี่ยวข้อง ในทั้งนี้นะคะจะต้องยึดหลักก็คือประชาชนมีความปลอดภัยสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติรวมทั้งประชาชนในประเทศอันจะส่งผลให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมให้สามารถดำเนินการควบคู่กับมาตรการด้านสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพดังที่เริ่มปฏิบัติในหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะที่มีสถานการณ์ใกล้เคียงกันค่ะ ไปเริ่มที่ข้อหนึ่งนะคะการกำหนดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวค่ะมีการกำหนดเขตพื้นที่นำร่องซึ่งเราจะเรียกว่า Sandbox นะคะเป็นการกำหนดพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศควบคู่กับการกำหนดมาตรการควบคุมป้องกันโรคในพื้นที่แบบบูรณาการค่ะโดยการกำหนดเขตพื้นที่ใดให้เป็นเขตพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวเนี่ยนะคะจะเป็นไปตามคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ค่ะ ข้อสองนะคะการกำหนดมาตรการควบคุมแบบบูรณาการในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวให้สถานที่กิจการหรือการดำเนินกิจกรรมในเขตพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวสามารถเปิดดำเนินการได้ภายใต้ภายใต้เงื่อนไขเงื่อนเวลาการจัดระบบระเบียบและมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนด อย่างเช่นมาตรการการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลหรือ Universal Prevention มาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร โควิด Free Setting นะคะรวมทั้งมาตรการตามกฎหมายว่าด้านโรคติดต่อที่ผู้รับผิดชอบแต่ละพื้นที่กำหนดขึ้นเป็นการเฉพาะ ข้อสามนะคะเป็นการยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานให้ยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวซึ่งเดิมเคยกำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดทั้งนี้มีผลตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อสามนี้ก็คือการยกเลิกเคอร์ฟิวนะคะในพื้นที่สีฟ้าในกลุ่มจังหวัดที่อยู่ในสีแดงเข้มนะคะก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดคือพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดที่เคยระบุเป็นพื้นที่สีฟ้าก่อนหน้านี้นะคะถ้ามีการกำหนดเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสีฟ้าก็จะมีการยกเลิกเคอร์ฟิวเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะ ข้อสี่นะคะการห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวห้ามจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มกันของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันมากกว่าห้าร้อยคนค่ะในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวคือพื้นที่สีฟ้าเนี่ยนะคะสามารถจัดกิจกรรมได้แต่ไม่เกินห้าร้อยคน และนำวิธีปฏิบัติในส่วนข้อห้ามการจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคขั้นตอนการขออนุญาตจัดกิจกรรมการพิจารณาอนุญาตกิจกรรมหรือการรวมกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นสามารถจัดได้เนี่ยนะคะขอให้ไปดูตามข้อกำหนดที่ฉบับสามสิบซึ่งออกมาก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีลักษณะที่ยังคงไว้ตามเดิมค่ะ ข้อห้าก็ถือได้ว่ามีความสำคัญนะคะคือการเตรียมความพร้อมของสถานบริการหรือสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวในระยะเริ่มแรกนะคะของพื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวเนี่ยนะคะยังระบุในข้อนี้ค่ะว่าสถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะแม้จะตั้งอยู่ในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวนะคะยังคงปิดดำเนินการไว้และขณะเดียวกันขอให้เตรียมความพร้อมเพื่อการผ่อนคลายมาตรการที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะก็ยังคงขอให้ปิดไว้ก่อนค่ะ ข้อหกนะคะการปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ย่อยในพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวมีการกำหนดมาตรการเพิ่มในแต่ละจังหวัดขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่ากทมนะคะสามารถที่จะพิจารณาเพิ่มเติมและสามารถที่จะสั่งปิดหรือห้ามดำเนินกิจการกิจกรรมได้กรณีที่มีการแพร่ระบาดในพื้นที่นั้นๆเพิ่มขึ้นค่ะ ข้อเจ็ดนะคะเป็นการกำหนดผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรเพิ่มเติมเพื่อเอื้อต่อการเดินทางที่มาจากประเทศต้นทางที่ได้รับการประเมินตามเกณฑ์ที่สาธารณสุขกำหนด ข้อแปดนะคะมาตรการป้องกันโรคสำหรับผู้เดินทางเข้าราชอาณาจักรซึ่งเป็นผู้ได้รับอนุญาตเช่นมาจากประเทศที่ได้รับการอนุญาตนะคะหรือสองมีหนังสือรับรองหรือหลักฐานการลงทะเบียนการเดินทางที่ชัดเจนมีการตรวจยืนยันว่าไม่มีการติดเชื้อโควิดมีหลักฐานการแสดงว่าได้รับวัคซีนครบ มีหลักฐานการชำระที่พักนะคะรวมทั้งมีการ หลักฐานแสดงว่ามีกรมธรรม์ประกันภัยและประกันสุขภาพติดตัวมาด้วยซึ่งในรายละเอียดนี้นะคะจะขอนำเรียนให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนิดนึงค่ะเพราะว่าเมื่อวานพอท่านนายกรัฐมนตรีลงนามนะคะก็พบว่ามีคำถามมากมายค่ะในส่วนของการเดินทางมาตรการเดินทางเข้าราชอาณาจักรหรือการเดินทางเข้าประเทศไทยซึ่งรวมทั้งในส่วนของคนไทยและคนต่างชาติที่ประสงค์จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะตอนนี้จะมีมาตรการแบ่งเป็นสามกลุ่มสามประเภทด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็คือการเดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่จำเป็นต้องมีการกักตัวอันนี้เรียกว่าเป็น exemption from quarantine กลุ่มประเทศนี้นะคะก็จะมีสี่สิบห้าประเทศบวกหนึ่งเขตบริหารพิเศษฮ่องกงนะคะ โดยจะต้องมีข้อจำกัดด้วยนะคะว่าผู้ที่จะเดินทางจะต้องพำนักในประเทศนั้นๆที่กำหนดต่อเนื่องอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดวันก่อนเดินทางเข้ามาในประเทศไทยยกเว้นนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเดินทางออกจากประเทศไทยตรงนี้เนี่ยก็จะไม่จำเป็นต้องอยู่ในประเทศที่เดินทางไปก่อนหน้านี้ครบยี่สิบเอ็ดวันอันนี้สำหรับคนไทยหรือคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยไม่จำเป็นต้องอยู่ครบยี่สิบเอ็ดวันนะคะ ประเทศกลุ่มแรก exemption ที่เดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่กักตัวมีอะไรบ้างนะคะมีออสเตรเลียออสเตรียบาเรนเบลเยียมภูฏานบรูไนดารุสลามบัลแกเรียกัมพูชาแคนาดาชิลีจีนไซปรัสสาธารณรัฐเช็กเดนมาร์กเอสโตเนียฟินแลนด์ฝรั่งเศสเยอรมนีกรีซฮังการีไอซ์แลนด์ไอร์แลนด์อิสราเอลอิตาลีญี่ปุ่นลัตเวียลิทัวเนียมาเลเซียมอลตาเนเธอร์แลนด์นิวซีแลนด์นอร์เวย์โปแลนด์โปรตุเกสกาตาร์ซาอุดิอาระเบียสิงคโปร์สโลเวเนียสาธารณรัฐเกาหลีสเปนสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริกาและสุดท้ายนะคะเขตบริหารพิเศษฮ่องกงค่ะ โดยหลักเกณฑ์เนี่ยนะคะกลุ่มที่จะเดินทางมาในหลักเกณฑ์แรกเนี่ยนะคะจะต้องได้รับวัคซีนครบสองเข็ม อย่างน้อยเข็มที่สองจะต้องมีระยะสิบสี่วันก่อนวันเดินทางนะคะ อันที่สองก็คือจะต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิดด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนการเดินทางและมีผลยืนยันเป็นลบ สามก็คือจะต้องมีประกันสุขภาพอย่างน้อย ห้าหมื่น ยู เอส สี่ เมื่อมาถึงนะคะได้รับการตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วหาเชื้อโควิดทันทีเมื่อมาถึงประเทศไทย การเข้าพักคืนแรกในโรงแรมหรือสถานที่ที่ทางราชการกำหนด เช่นเป็น alternative quarantine หรือโรงแรมที่ได้รับมาตรฐานชา plus นะคะ เมื่อรอครบหนึ่งคืน มีผลยืนยัน อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นลบ กลุ่มนี้นะคะจะสามารถเดินทางไปพื้นที่อื่นได้โดยไม่ต้องกักตัว แต่อย่างไรก็ตามต้องเน้นย้ำนะคะ ตามพรกฉบับที่ สามสิบหก คือนักท่องเที่ยวหรือคนไทยที่เดินทางกลับจากประเทศเหล่านี้ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตั้งแต่ในขณะที่มาถึงบ้านเรานะคะ แล้วก็จะต้องสามารถติดตามได้ว่าเดินทางไปที่ไหนอย่างไร รวมทั้งจะต้องร่วมมือในมาตรการการเฝ้าระวังการติดเชื้อ ดี เอ็ม เอช ที ที นั่นเองนะคะ มีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีการเว้นระยะห่างล้างมือเป็นต้น ตามมาตรการ Universal Prevention และเมื่อไปใช้สถานประกอบการ ที่ใดพื้นที่ใดจังหวัดใดก็ตาม จะต้องปฏิบัติตามมาตรการ โควิด Free Setting นะคะ ก็จะต้องทำตามมาตรฐานสาธารณสุขของประเทศเราด้วย มีคำถามที่พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนถามเข้ามาก็คือว่ากรณีที่คนไทยเนี่ยนะคะ ที่เดินทางมาจากกลุ่มประเทศที่อนุญาตไม่ต้องกักตัวเหล่านี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีหลักประกัน ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เหมือนกับนักท่องเที่ยวที่จะมาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะถ้าเป็นคนไทยสัญชาติไทยนะคะ ที่มีหลักประกันสุขภาพ มีสิทธิ์การรักษาพยาบาลตามที่กฎหมายบัญญัติ กลุ่มนี้เนี่ยนะคะ ในมาตรการป้องกันโรคสำหรับผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรฉบับที่ สิบเจ็ด ระบุชัดเจนนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีประกันที่ครอบคลุม ห้าสิบ เอ่อ ขออภัยค่ะ ห้าหมื่น ยู เอส อันนี้นะคะ ก็เฉพาะคนไทยกับชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยไม่จำเป็นนะคะ และเช่นเดียวกันกับการที่ คนไทยและคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย การเดินทางไปต่างประเทศจะกลับมาเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในประเทศนั้นครบ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ ขอเน้นย้ำนะคะว่าการอนุญาตนี้เน้นเฉพาะการเดินทางทางอากาศเท่านั้นค่ะ แล้วก็ในพรกมีระบุท่าอากาศยานนะคะ ก็คือสุวรรณภูมิ ดอนเมือง เชียงใหม่ ภูเก็ต สมุย อู่ตะเภา และบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งเป็นการเช่าเหมาลำเท่านั้นเป็น charter flight นะคะ ในกรณีที่ถ้าคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยไม่เข้าเกณฑ์กลุ่มที่หนึ่ง ก็สามารถที่จะเลือกเข้าโปรแกรม Sandbox นะคะ ซึ่งวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนอกจากภูเก็ตแล้ว ก็จะมีสมุยพังงากระบี่เป็นต้นนะคะ หลักการก็จะมีบางส่วนที่ใช้หลักการเดียวกันค่ะ ก็คือต้องได้รับวัคซีนครบสองเข็ม มีการตรวจหาเชื้อโควิดก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ด้วยวิธี พี ซี อาร์ มีประกันสุขภาพอย่างน้อย ห้าหมื่น ยู เอส นะคะ ที่เพิ่มเติมของกลุ่มโปรแกรม Sandbox นะคะ คือต้องมีหลักฐานการจองที่พักมาตรฐานชา plus ซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ใน Sandbox Area เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะไปพักที่ไหนได้ตามอิสระ คือจะต้องมีหลักฐานการจ่ายเงินชำระเงินเรียบร้อยด้วยนะคะ ให้เราสามารถติดตามได้ว่าเขาพักอยู่ที่ไหนเป็นเวลา เจ็ด วัน ข้อสองนะคะ จะมีการตรวจโควิดซ้ำในวันที่ หก หรือ เจ็ด คือนอกจากมาถึงต้องตรวจในวันที่ หนึ่ง แล้วนะคะ ในวันที่ หก หรือ เจ็ด ก่อนที่จะออกจาก Sandbox ต้องมีการตรวจหาเชื้อซ้ำค่ะ เมื่อผลตรวจหาเชื้อในวันที่หนึ่งเป็นลบนะคะ สามารถเดินทางในพื้นที่ Sandbox ที่กำหนดได้ คือใน เจ็ด วันเนี่ย อย่างเช่นถ้าเขาเลือกเข้าทางภูเก็ต Sandbox ถ้าผลลบตั้งแต่วันที่หนึ่ง เขาไม่จำเป็นต้องอยู่เฉพาะในห้องในโรงแรมค่ะ แต่จะสามารถเดินทางได้ในพื้นที่ที่ Sandbox ของภูเก็ตกำหนดนะคะ แล้วก็เมื่อครบ เจ็ด วันแล้ว จึงจะสามารถเดินทางไปยังพื้นที่อื่นที่นอกเหนือจาก Sandbox ที่เข้าตอนแรกค่ะ ในกรณีที่สามนะคะ คือกลุ่มคนที่อาจจะไม่เข้าเกณฑ์เลยทั้งสองประเภท อันนี้เป็นใครบ้าง เช่นคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลยนะคะ หรือได้รับแล้วแต่ยังไม่ครบ อาจจะเพิ่งได้เข็มเดียว หรือฉีดเข็มสองไปไม่ถึง สิบสี่ วันก่อนการเดินทาง รวมทั้งคนที่มาจากประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจาก สี่สิบห้าบวกหนึ่ง ที่กล่าวไปเบื้องต้น กลุ่มนี้ยังสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้นะคะ ภายใต้เงื่อนไขการกักกันในสถานที่ที่ทางราชการกำหนดไม่ว่าจะเป็น เอส คิว นะคะ ก็คือสถานกักกันโรคที่รัฐจัดให้ หรือ เอ เอส คิว คือ Alternative State Quarantine อันนี้ก็จะเป็นสถานกักกันโรคทางเลือกที่จัดการโดยเอกชน หรืออาจจะมาเป็นลักษณะ Organizational Quarantine โอ คิว นะคะ เป็นสถานกักโรคของหน่วยงานหรือองค์กร ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มนักกีฬานะคะ ที่จะเดินทางมาทำการแข่งขันที่เราเคยต้อนรับนักกอล์ฟนักเทนนิสก่อนหน้านี้ก็คือเข้าระบบ โอ คิว นอกจากนี้นะคะก็มี Hospital Q ค่ะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เขาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพื่อเข้ารับการรักษาพยาบาลนะคะ ตรงนี้เนี่ยแต่ละกรณีจะ จำเป็นต้องเข้ารับการกักตัว แต่จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะคะ บางกลุ่มก็จะเป็นการกักตัว เจ็ด วันบ้าง สิบ วันบ้าง แล้วแต่กรณีต้องไปดูในรายละเอียดนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยนอกจากการกักตัวนะคะ ที่ยังคงมีไว้ซึ่งคล้ายกันกับที่เรามีปัจจุบัน เขาจะต้องมีการตรวจหาเชื้อเช่นกันนะคะ ในวันที่หนึ่งที่มาถึง แล้วก็จะต้องมีการตรวจซ้ำในกรณีที่ก่อนที่จะออกจากควอรันทีน เช่นถ้ากักตัว เจ็ด วันก็ต้องตรวจซ้ำในวันที่ หก หรือ เจ็ด ถ้ากักตัว สิบ วันก็ต้องมีการตรวจซ้ำในวันที่ แปด หรือ เก้า นะคะ ในกรณีที่ มี การเปลี่ยนแปลงเช่นสถานการณ์การแพร่ระบาดสมมุติว่าเรามีการประกาศนี้ได้นำไปเริ่มใช้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วมีการเปลี่ยนแปลงทางสาธารณสุขและศบคจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะและหากมีการปรับเปลี่ยนในแง่ของรายละเอียดนะคะจะนำเรียนทุกๆท่านให้ทันการค่ะอันนี้ยึดตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงนามเมื่อวานนี้ส่วนกรณีที่อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะโดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าคนต่างชาติที่จำเป็นต้องเดินทางเข้ามาติดต่อการค้าธุรกิจหรือท่องเที่ยวก็ตามนี่นะคะสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์และ Facebook ของกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็จะมีฉบับภาษาอังกฤษให้ดูในรายละเอียดด้วยค่ะ ในส่วนของสถานการณ์รายงานสักนิดหนึ่งของวันนี้นะคะมีรายงานผู้ติดเชื้อของบ้านเรายังคงต่ำกว่าหมื่นอีกวันหนึ่งนะคะ เก้าพันแปดร้อยสิบ รายค่ะแล้วก็มีผู้หายป่วยกลับบ้านวันนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบสาม รายมีรายงานผู้เสียชีวิตวันนี้หกสิบหกคนนะคะผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะตอนนี้มีอาการหนัก สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า รายค่ะใช้เครื่องช่วยหายใจ ห้าร้อยแปดสิบสาม รายก็จะเห็นนะคะว่าทิศทางตั้งแต่คุณหมอติ๋งนะคะคุณหมอสุมณีรายงานในสัปดาห์ที่ที่ผ่านมานี้เนี่ยนะคะก็ทิศทางยังเป็นอย่างต่อเนื่องก็คือทั้งผู้ป่วยปอดอักเสบลดลงการรายงานผู้ใช้เครื่องช่วยหายใจลดลงผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะตอนท้ายเนี่ยดูเหมือนจะกระดกขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังพอเป็นสถานการณ์ที่ถ้าเทียบกับก่อนนี้ยังคงลดลงอยู่ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยนะคะก็เหมือนที่เราเน้นย้ำอย่างต่อเนื่องค่ะกลุ่มจังหวัดที่จะมีการรายงานการติดเชื้อและการเสียชีวิตสูงยังคงอยู่ภาคใต้นะคะถ้าเทียบแล้วเนี่ยสัดส่วนวันนี้ภาคใต้ตัว กราฟสีส้มเนี่ยนะคะอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กทมและปริมณฑลลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะวันนี้มีเฉลี่ยแล้วเนี่ยรวมอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วถ้าไปดูผู้เสียชีวิต หกสิบหก คนเนี่ยนะคะก็เช่นเคยค่ะวันนี้ผู้เสียชีวิต ยี่สิบห้า คนสูงทีเดียวนะคะอยู่ที่ภาคใต้แล้วก็มีรายงานทั้งจากปัตตานียะลานราธิวาสนะคะนครศรีธรรมราชสตูลสงขลาภูเก็ตชุมพรกระบี่แล้วก็ถ้าเทียบกับสิบจังหวัดเนี่ยนะคะที่เป็นการรายงานผู้ติดเชื้อเนี่ยก็จะยังเห็นว่าภาคใต้นะคะยังเป็นผู้ที่ติดอันดับสูงอยู่ค่ะ ในคลัสเตอร์ที่เราติดตามเนี่ยนะคะของภาคใต้จะเห็นว่าสิ่งสำคัญก็คือจากการพบการติดเชื้อระบาดเป็นคลัสเตอร์เล็กๆตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการกระจายเข้าไปสู่ครอบครัวและชุมชนรวมทั้งพื้นที่ชุมชนค่ะอย่างเช่นตลาดดังนั้นคงต้องฝากทางภาคใต้นะคะทั้งพี่น้องประชาชนให้เฝ้าระมัดระวัง Universal Prevention นะคะระลึกเสมอว่าคนที่ใกล้ตัวเราแม้ว่าจะเป็นเพื่อนเราครอบครัวเราญาติสนิทมิตรสหายของเราเนี่ยเขาอาจจะเป็นผู้ติดเชื้ออาจจะเป็นผู้นำพาเชื้อให้กลับมาสู่ครอบครัวของท่านคงต้องเฝ้าระวังมาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มงวดนะคะแล้วก็ขอให้กำลังใจบุคลากรสาธารณสุขที่กำลังทำงานหนักอยู่ที่ภาคใต้นะคะท่านเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งวันนี้นะคะในที่ประชุมจะมีการประชุมในช่วงบ่ายด้วยนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ทางภาคใต้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันจันทร์จะนำมาสรุปนำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ